มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แขกคำผกาเปิดใจ หลังจากถูกร้านดังเทกลางไลฟ์ค่ะ จากกรณีขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นอันดับหนึ่งเมื่อรายการของโค้ชแขกนะคะดำเนินรายการโดยแขกคำผกาแล้วก็โรซี่เดินทางไปเช็คอินที่ร้านในตำนานก็คือร้านพริกแกงแห่งหนึ่งย่านบางลำพูนะคะ แต่ว่าถูกเจ้าของร้านเชิญออกจากร้าน โดยให้เหตุผลว่ายังไม่เคยดูรายการและขอดูเนื้อหาของทางรายการก่อน แม้ว่าจะมีการแจ้งว่าติดต่อล่วงหน้ามาแล้วนับเดือนค่ะ รายการดังกล่าวนะคะมีการวางแผนล่วงหน้าเพราะว่ามีทีมงานทำงานกันหลายคนทำหน้าที่หลายอย่างต้องมีคิวล่วงหน้าที่ชัดเจน เพื่อให้ที่จะทำงานไม่มีปัญหานะคะซึ่งร้านที่ไปไม่ใช่ร้านที่ขอให้เราไปรีวิวแต่เป็นร้านที่เราสนใจเช่นร้านนี้เราเคยกินที่ต่างประเทศตอนเรียนมันอร่อยมาก ทำให้เป็นความประทับใจแล้วก็ความทรงจำมีการพูดถึงในรายการเวลาทำอาหารก่อนหน้านี้นะคะทำให้เสนอไปยังทีมงานแล้วก็ติดต่อไปตามขั้นตอนทุกอย่าง นางสาวลัคนานะคะกล่าวว่าทีมงานได้แจ้งว่าทางร้านได้ถามไปว่าจะพูดเรื่องการเมืองหรือไม่ซึ่งทางทีมงานเพียงแต่ระบุว่ารับปากไม่ได้ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาด้านเศรษฐกิจแล้วก็สังคม และมีการถามว่าจะมีการพูดถึงเรื่องสถาบันหรือไม่ ซึ่งเราไม่พูดเรื่องนี้อยู่แล้ว เมื่อไปถึงเราเองก็เปิดหน้าอย่างร่าเริงที่หน้าร้าน แต่ก็เห็นแล้วว่าทีมงานหน้าเจื่อนมากบอกว่าป้าไม่ให้ติดไมค์ซึ่งเราก็บอกว่าไม่เป็นไร หลังจากนั้นก็เข้าไปในร้านและพบคุณป้าที่แต่งตัวสวยแล้วก็พูดเพราะตามที่เห็นในคลิป ตอนนั้นที่ป้าพูดว่าไม่สะดวกเราคิดว่าเป็นเพราะว่าเราเป็นเสื้อแดงแน่ๆจึงพูดออกมาว่าเป็นเพราะว่าเราเป็นควายแดงหรือไม่ ไม่ต้อนรับใช่หรือไม่เมื่อออกมานอกร้านก็ยืนยันว่าน้ำพริกร้านนี้อร่อยแต่ว่าไม่ต้อนรับเราซึ่งมีคนทักท้วงว่าอาจจะไม่ได้เกลียดเสื้อแดงทั้งหมดแต่ว่าไม่ชอบเราก็เป็นได้ค่ะ จากนั้นเราเองคิดว่าไม่สะดวกอะไรตอนนี้เราเองติดต่อมาตั้งนานซึ่งทำไมต้องรอเจอเราปฏิเสธมาก่อนหน้านี้ก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่สุภาพมากต้องเทกับเราเท่านั้นและอาจไม่เข้าใจว่าการไลฟ์คืออะไรคำผกากล่าวค่ะ การที่ชี้แจงว่าไม่อยากเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเราเองก็แจ้งแล้วว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองหรือว่าอาจจะไม่ชอบพิธีกรที่เสียงดัง หรืออาจจะเพิ่งรู้ว่าคำผกาคือคนคนนี้ แล้วจะมีเหตุผลอะไรที่จะไม่สะดวกนอกจากเห็นหน้าเราแล้วไม่สะดวก แต่จะมีอะไรอีกที่จะไม่สะดวกนอกจากเห็นเราเป็นควายแดงหรือว่าเป็นเพราะเราเป็นผู้หญิง เราพยายามหาเหตุผลว่าอะไรที่ทำให้ไม่สะดวกในการสัมภาษณ์ ถ้าจะมีกระแสตีกลับแล้วร้านมียอดขายเพิ่มขึ้น อันนั้นมันก็คือเจตนาของเราตั้งแต่แรกที่เราต้องให้มันมีผลดีต่อร้านอยู่แล้ว ตนไม่กังวลว่าจะมีแนวคิดทางการเมืองที่ไม่ตรงกัน จะไม่เป็นปัญหาในการ แต่ว่าโดนจริตของตน ตนจะไม่ชอบปากหวานก้นเปรี้ยว คนเหนือไม่ชอบคนพูดเพราะมันหงุดหงิด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ